ตอนที่ แปดสิบแปด สู่ขั้นสมบูรณ์แบบ หลังชินยุนเข้าสู่หอคอยทันสวรรค์ เขาจึงจุดลูกไฟในฝ่ามือ รอบด้านจึงค่อยส่องสว่าง ภายในล้วนว่างเปล่าที่มีก็แค่ต้นปาล์ม เขาเริ่มขึ้นบันไดสู่ชั้นสองและสำรวจ ที่ชั้นสองมีโครงกระดูกทองคำอยู่จำนวนหนึ่ง พวกมันคล้ายเก่าแก่ยิ่ง เขากล่าวเสียงเบา ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เจ็ด พวกมันถูกเรียกว่ากายาทองคำ มันสามารถฝึกฝนจนกระดูกเป็นทองคำ เหล่านี้ล้วนเป็นร่างของขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เจ็ด กระทั่งระดับที่แปดหรือเก้าก็มี เมื่อมองให้ใกล้ มีหลายส่วนของกระดูกที่แตกหัก กระทั่งกระดูกแข็งแกร่งเพียงนี้ยังแตกหักได้ หรือเป็นเพราะปะทะเข้ากับกำแพง ชินหยุนตระหนก หอคอยแห่งนี้เคยมีคนถูกขังเอาไว้มาก่อน นอกจากนี้พวกเขาล้วนเป็นบุคคลที่ทรงพลัง เมื่อถึงที่ชั้นสามนอกจากโครงกระดูกมนุษย์ทองคำตามพื้นก็ไม่มีอื่นใดอีก ล้วนแต่ว่างเปล่าเหมือนก่อนหน้า ที่ชั้นสี่แตกต่างออกไปบ้าง มีร่างกระดูกมนุษย์เพียงสอง ทั้งสองต่างนั่งขัดสมาธิอยู่กับพื้นและตายจากส่วนอื่นก็เหมือนกับชั้นที่สองและสาม หลังเดินขึ้นบันไดสู่ชั้นที่ห้า เปลวเพลิงที่ฝ่ามือของชินยุนพลันดับสิ้น เป็นผลให้ร่างกายของเขาสั่นเทิ้มชั่วขณะนี้ มันกลายเป็นหลุมดำมืดที่เงียบงันจนไร้ซึ่งเสียงใด หลังแตกตื่นชั่วครู่ เขาจึงเริ่มปล่อยเปลวเพลิงออกมาอีกครั้ง เหมือนดังเช่นก่อนหน้า มันถูกทำลายสลายหายไปในทันที เรื่องนี้แปลกประหลาดเกินไป ใครกันชินยุนตระหนกขณะกล่าวเสียงดัง ไม่มีใคร มีเพียงแต่เสียงของตัวเขา จากในมิติเก็บของของสร้อยข้อมือวิญญาณเทวะเก้าตะวัน ชินหยุนนำเอาหินสีเขียวเรืองแสงออกมา หลังทำให้แสงสว่างขึ้นมาบ้าง เขาจึงใช้พลังจิตตรวจสอบรอบด้านทัศนะเริ่มเด่นชัดขึ้นมา ในที่สุดเขาก็มาถึงชั้นห้า ที่แห่งนี้คือชั้นบนสุด ตรงกลางของชั้นมีชายสวมใส่ชุดสีดำ ริ้วรอยที่ใบหน้าซ้อนกันจนแทบไม่อาจซ้อนได้ ภายใต้แสงเลือนราง มันชวนน่าขนลุกยิ่ง ผู้อาวุโส ถึงตอนนี้เขาพลันระแวดระวัง บุคคลผู้ซึ่งถูกคุมขังในหอคอยทันสวรรค์ย่อมต้องเคยกระทำผิดร้ายแรง เขาต้องระวังตัวให้ดี ตายแล้ว ชินหยุนเดินเข้าไปสำรวจอย่างระแวดระวังก่อนถอนหายใจ หากเป็นบุคคลมีชีวิต เขาคงได้ทราบสถานการณ์ภายในนี้บ้าง สิบปีหรือให้เราอยู่ในสถานที่บ้าบอแบบนี้สิบปีเนี่ยนะ ได้เป็นบ้าไปก่อนพอดี ชินหยุนพบตำแหน่งให้นั่งลงได้จึงเริ่มทำการสำรวจมิติเก็บของภายในสร้อยข้อมือวิญญาณเทวะเก้าตะวัน ภายในมีเนื้อสัตว์ปีศาจอยู่จำนวนมาก ราชสีห์เหมันที่เขาสังหารระหว่างประลองกับเชี่ยวหลางก็เพียงพอให้เขากินได้เป็นเวลานานยิ่งแล้ว เม็ดยาพลังธาตุสิบเม็ด สงสัยจริงว่าจะพอให้ฝึกฝนวิถีวิญญาณหรือไม่ เขานำเอาเม็ดยาพลังธาตุที่ได้รับจากชัยชนะในรอบตัดสินเมื่อครู่นี้ออกมา การขัดเกลาวิถีวิญญาณจำเป็นต้องใช้พลังจิตปริมาณมหาศาล เม็ดยาพลังธาตุเปี่ยมล้นไปด้วยพลังวิญญาณเก้าตะวัน ด้วยการดูดซับพลังวิญญาณเก้าตะวัน เขาจะสามารถควบแน่นพลังจิตปริมาณมหาศาลได้ เขาเริ่มกินเม็ดยาพลังธาตุชั้นเลิศและเริ่มหลับตาลงเพื่อฝึกฝน ด้วยสถานที่เงียบงันยิ่งเช่นนี้ ก็ไม่นับว่าแย่แก่การฝึกฝนนัก ด้านนอกของหอคอยทันสวรรค์หยางฉีเย่มองที่ชั้นบนสุดของหอคอยและถอนหายใจ ที่เขาอยู่ภายในนั้นสิบปีคงไม่ใช่เรื่องแย่เท่าใดนัก ผู้อำนวยการจางยืนเคียงข้าง พยักหน้าเล็กน้อยและกล่าว บิดาแห่งจักรพรรดินีผู้ซึ่งเป็นพระยาของประเทศข้างเคียง ตอนนี้ก้าวขึ้นสู่ขอบเขตวรยุทธ์เต่าแล้ว ข้อสรุปได้ประกาศออกมาแล้วในครึ่งปี หากฉินเจิ้งเฟิงและเชี่ยวเย่หลานสมรสกันเรียบร้อย พวกเขาคงได้เคลื่อนไหวกันครั้งใหญ่แน่ จักรพรรดิอาจเป็นจักรพรรดินีแต่เพียงผู้เดียว แต่ก็ยังมีองค์ชายรัชทายาทอยู่ จักรพรรดินีและผู้อื่นมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตำหนักตะวันออก ตำหนักตะวันตก และตำหนักเหนือของตำหนักดวงดาว หยางฉีเย่เผยเสียงถอนหายใจยาวออกมา พละกำลังพวกมันยิ่งมายิ่งแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน กระทั่งว่าข้าอยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เก้าด้วยอายุเท่านี้ ข้าก็เกรงว่าคงไม่อาจหนีพ้นโซ่ตรวนชะตากรรม ผู้อำนวยการจางกล่าว ผู้อำนวยการฉินได้กล่าวว่า ตำหนักดวงดาววิญญาณสีครามไม่ได้มาที่นี่เพื่อส่งต่อวิชายุทธ์กลับกัน พวกเขากระทำเสมือนที่นี่เป็นสถานที่แห่งสุดท้ายเอาไว้ให้ถอย เป็นเพราะพวกเขาสูญเสียไปมากในแดนยุทธ์อ้างว้าง พวกเขาจึงต้องถอยกลับมาที่นี่เพื่อเก็บทรัพยากร กำลังทหารและรอคอยให้กำลังฟื้นฟูค่อยก่อการอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ